酒よ花花罪の目を出して酒よ花花支配されてくつぼみハラハラさせては枯れる希望を追いかけてしまう。一人にさせない。
กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับและคลิปนี้ผมยังอยู่กับคำถามเดิมนะครับผมว่า Legend ไหนที่เล่นได้นะครับผมนะอีกหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เล่นได้แน่นอน นั่นคือซันจิบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับผมนะเอ้ยเก่งจริงตัวนี้แต่ย้ำว่าต้องเล่นเลเวลร้อยนะครับผมถ้าเล่นเลเวลแปดสิบเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเก่งอ่ะพูดตรงๆเลยนะมันไม่เก่งเลยครับถ้าแปดสิบไปร้อยเนี่ยร้อยจะโหดมากนะครับผมที่ผมไปเล่นมานะคือล้มแล้วยังเปลี่ยนสีไงแต่ถ้าเป็นเลเวลแปดสิบนะครับล้มแล้วเปลี่ยนตัวนะครับผมเออมันต่างกันอะตัวละครนี้ผมมองว่ามันทำต่างกันเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมไม่เหมือนตัวอื่นไงนะครับผมซึ่งตัวละครนี้มันมีดีเรื่องของ damage นะครับผมแล้วก็ skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจ skill เขาดีนะ skill เป็นการแบบเนี่ยเตะนะครับผมเตะลงมาแล้วก็เออแล้วก็ อีฟิช jump นะครับผมนะก็คือเป็นท่าที่แบบ warp ได้นะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าเก็บ stack มามันก็จะแรงมากนะครับผมอ่ะพี่ต้อแล้วทำไมยุคนี้มันกลับมาเล่นได้ครับพี่เพราะมันเป็นยุคของ meta ดำไงผมมันเป็นยุคของ meta ดำเนี่ยนะครับผมเราไม่เป็นต้องเปลี่ยนสีถูกไหมเออเราก็สามารถเตะเราเด้งเลือดได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการ buff กับโรเจอร์ได้สำหรับผมแล้วถ้า พี วี พี กับโรเจอร์นะครับผมผมให้ซันจิชนะแน่นอนนะครับผมถ้าเล่นดีๆนะผมว่าซันจิชนะแน่นอนนะเพราะว่าโรเจอร์มันเป็นสายวิ่งด้วยนะครับผมแล้วจะเจอเราไม่กลัวทุก skill เลยอะจะเจอ skill คามุสลิจะเจอ skill หนึ่งของโรเจอร์เนี่ยเรารับมือได้หมดนะครับผมรับมือได้หมดเลยนะแถมเตะโรเจอร์โคตรแรงเลยนะโอ้นะครับผมพอเขาตีสีชนะทางแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย่น cooldown skill หนึ่งด้วยนะดังนั้นตัวนี้เก่งมากๆในยุคนี้ที่ผมไปเล่นมานะครับผมแต่แต่ต้องย้ำเลยนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมต้องย้ำเลยว่ามันไม่ได้เล่นง่ายนะครับผมนะมันต้องเล่นให้ผิวนิดนึงคือคุณต้องมีพื้นฐานจากตัวอื่นมาก่อนเลยอะถึงจะเล่นตัวนี้ได้นะครับไม่งั้นจะเล่นตัวนี้ยากแล้วคุณก็จะบอกมันกากเว้ยจริงๆนี่ความรู้สึกผมนะอืมโอเคเดี๋ยวไปดูค่า sub กันเลยครับค่า sub หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมวันนี้ยืมน้องในเรือมานะครับผมขอบคุณนะครับผมได้ทั้งหมดสี่แท็กนะฮะก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทลุ้นรับไอดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของซันจิกันบ้างนะครับผมหลายตัวเอ่อหมายถึงว่าตัวละครนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในหลายตัวใน Legend นะครับผมที่ผมกำลังทยอยทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับผมจะเล่นให้ดูละกันนะครับผมนะสำหรับเอ่อซันจินะก็สามารถรับมือโรเจอร์ได้ง่ายมากนะครับผมต้อง เล่นช้ำนิดนึงนะฮะอืมโอ้ยมาถึงโดนทมินแน่เลยโอ้โหโดนปาดถีบไม่ได้นะครับผมนะแม่ผมรีบออก skill ไงเพราะผมจะเอาเลือดนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยเอ้ารูฟีดลงมาทำอะไรขึ้นมาเร็วหูหูเขาจะฆ่าผมนะมาแล้วครับผมรีบหนีทมินขึ้นมามาแล้วจ้า แล้วก็ดึงตรงกลางก่อนนะครับผมไม่ต้องรีบนะดึงช้านะครับผมจริงด่านนี้มันต้องเน้นใส่วิ่งไงอืมเอ้ยดึงเสร็จแล้วก็ตายดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับผมต้องระวังกัปตันสวัสดีครับอืมอืมไม่ไง เดียเบอร์จัมไปทีหนึ่งนะผมจำชื่อไม่ได้นะขอเรียกเดียเบอร์จัมทั้งหมดเลยนะอืมโอเคขอบคุณที่ให้ดอนแล้วก็ถีบหน้าไปทีห้าหมื่นครับผมจบเลยเห็นไหมฮะ damage มันแรงนะครับผมเห็นไหมมันมันไม่ได้ตายง่ายนะครับไม่ได้ตายง่ายนะเจอโรเจอร์เมื่อกี้เราก็ยังไม่ตายนะครับผมคือถึกมากนะอืมโอเค เอาละครับผมน่าจะรับมือได้เดี๋ยวเราไปเคลียร์เลยโรเจอร์มีสองตัวนะไม่ค่อยกลัวเลยนะครับผมนี่โอ้โหติด stun ว่ะต้องใช้ต้องใช้ย่น stun น่ะถึงจะรอดออกมาเลยแต่ว่าไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับเปลืองออฟฮะดอสมินออกมาทีนี่ตีธรรมดาก็แรงแล้วเห็นปะเห็นปะเตะธรรมดาก็แรงแล้วนะครับผมโอเค เอาละครับงั้นก็เดียเบอร์จัมเข้ามาเออติดนะครับเนี่ยแม้ไม่ไม่ตายนะครับผมแล้วก็ถีบหน้าไปที่ห้าหมื่นนะเด้งเลือดแล้วนะโอเคสวยครับผมมาเห็นไหมเราก็เก็บ stack เรื่อยๆนะครับผมแต่เราโดนขาหมูไปทีลดลดลด def ไงอืมด่านนี้อาจจะไม่เหมาะเขาเท่าไหร่ว่าซันจิผมว่า <laughs> มันปะทะศัตรูยากนะต้องเดินอ้อมนะส่วนบางคนชอบท่าเดินนะบอกโอ้ซันจิท่าเดินแม่งเฟี้ยวอะไรอย่างงี้นะอืมเจอนิกะก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงครับผมถึงจะพอสู้ได้นะครับจริงๆผมเสียเวลามากเจอนิกะโอเคโดนไหมไม่โดนนะครับผมมันมันหลบได้หมดเลยนะ อืมโอเคธงนั้นโดนว่าเดี๋ยวไปเคลียร์กันแหมพูดถึงนิกะนิกะก็มานะโอเคโนแลนจะตายแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับผมโอเค ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวขาด skill นะครับแล้วก็เดียเบอร์จัมถีบหน้าไปดีเห็นไหมมันไม่แรงนะครับผมมันไม่เก็บแตกไงอืมถ้าเก็บแตกมามันจะแรงนะบอกเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอืมต้องเปลี่ยนสีกันนะต้องเปลี่ยนสีกันอืออืมนี่ไม่เปลี่ยนสีเล่นยากครับไม่เปลี่ยนสีเล่นยากครับเห็นไหมโอเคแต่ต้องพลิ้วนิดนึงนะเอาแล้วครับล้มแล้วยังเป็นสีโอ้โหไม่ใช่นิกะนะครับผม โอเคเตะหน้าเลยอืมอืมอย่างนี้เราเสียเปรียบครับต้องเปลี่ยนสีครับมันมีมันมีเงื่อนไขไงแต่ว่าเราก็ไม่ให้เปลี่ยนง่ายๆหรอกตอนนี้เหลือเจ็ดหมื่นเอ้ยขอไปนะครับผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะไม่ใช่เจ็ดหมื่นพูดอะไรของผมเนี่ยโอเคเดียเบอร์จำถีบหน้าไปดิเห็นไหมโอ้โหไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับผมจะเบาไงนี่ขนาดเบายังแตกนะโอเคท้ายเกมแล้วครับผมอ่าถ้าข้างบนกันได้คือจบนะครับแต่น่าจะกักธงไว้ก่อนเสียดายนะอ้าวโดนดึงคืนซะแล้วนะครับสองหนึ่งโอ้โหโรเจอร์ดึงไวนะครับผมโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนะนี่แหละครับคือซันจิแม่งเล่นได้จริงๆนะโอเคเดี๋ยวไปพบตาที่สองเลยครับ ลดแลกแจกแถมมหาเทพดองเพชรตอนนี้ลดกระหน่ำ summer sale ทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol ได้เลย หลัก สิบ บาทก็ลดราคานะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับใครหาดีดองเพชรต้อง Nut Ruttapol มหาเทพดองเพชรเท่านั้น อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เอาละครับมาตอนที่สองกันแล้วนะครับผมก็ซันจินะฮะตัวนี้เป็น legend ที่เล่นได้นะ Perfect Dodge ไม่ได้นะครับผมโอ้โหเป็น bug dodge นะครับผมคือถ้าเกิด bug dodge เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา dodge ต่อไม่ได้นะครับผมอืมโอ้โหติดสถานะเฉยโอเคนี่ไง Diable Jump ไปทีนึงเออเรียบร้อยครับผมค่อนข้างแรงเลยฮะค่อนข้างแรงเลยครับผมบิ๊กมัมแตกเลยนะไหนบอกไม่เตะผู้หญิงไงอืมเตะซะงั้นนะครับผมไปดีกว่าไปดีกว่าหลบได้นะเล่นซันจิต้องพิ้วประมาณนี้เลยนะก็นี้ผมบอกนะครับผมอาจจะต้องฝึกตัวอื่นมาก่อนนะครับส่วนตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมือนตัวตัวที่เล่นง่ายๆนะ อาจจะต้องจำแอนิเมชันเขานิดนึงโอเคอุ้ยทำนอนทำนอนรีเบคก้ามาไงก่อนนะฮะ Diable Jump ไปทีคุณดูคุณดู damage โอ้โหแรงนี่ครับผมโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโอเค ระวังนะจ๊ะรีเบคก้าแล้วก็ถีบหน้าเลยสามหมื่นครับตายฮะเปิด skill หนึ่งตามด้วย skill สองตายรัวๆนี่ครับผมเป็นสีเขียวฮะถ้าเป็นสีแดงตบแทงได้ด้วยนะครับผมคือผมเคยเล่นแชมป์บูตันเจอซันติตบได้เหมือนกันนะแม่งแรงจริงอืมโอเคตอนนี้ธงเราตามอยู่ นะครับผมเล่นซันจิเนี่ยผมเล่นมาเล่นโซนได้นะครับเล่นโซนได้อืมอะไรเนี่ย Diable Jump อีกทีหนึ่งบุมบุมบุมแตกเลยโรเจอร์ <laughs> นี่ขนาดสียังไม่เปลี่ยนสีเลยนะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับผมอืม โอเคระวังระวังระวังจ้าอ้าวนิกะมันจะไปดึงธงนะโอ้โหก็ติดบู๊พอดีแต่ว่าเอ้ยดอทออกมาอืมสวยแล้วก็ถีบไปทีนึงนะผมโดนไปเยอะอยู่นะนี่สีไม่เปลี่ยนไงคือผมเปลี่ยนสีไม่ได้ทีนะครับผมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนสียากจังเลยอืมถ้าเปลี่ยนสีคือนิกะสู้เราไม่ได้เลยนะเดี๋ยวเพื่อจำโอ้โหนี่เปลี่ยนสีแล้วเรียบร้อยโอเคโอ้โหโดนแย่งร้านนะครับผมไม่เป็นไรครับอืมเนี่ยผมดู step การเล่นไว้นะผมว่าตัวนี้เล่นเล่นคือผมเล่นรู้สึกมั่นใจไงไม่รู้นะสำหรับซันจินะครับผม skill ก็ cooldown เร็วเช่นกันนะอืมโอเคระวังเอสมาโตะนะครับผมพอสู้ได้เลยนะโอเคถีบไม่สนลด damage ไอ้น้องตายเลย <laughs> คือ skill ไม่สนลด damage มันเกรียนนะสำหรับซันจินะครับผมแต่ต้องใช้ให้ถูกจังหวะนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราก็คุมโซนได้นี่เล่นอย่างกับเป็น EX เลยนะผมบอกแล้วเวอร์ชันนี้เถื่อนครับเถื่อนจริงๆครับดอสมินนะผมนี่ต้องพิวนิดนึงแล้วก็นี่ Diable Jump สวนไปทีโอ้โหโรเจอร์เด้งเลือดเลยนะครับโรเจอร์มาสองล่างเลยเว้ยอืมโอเคมันติด stun นะครับผมเตะมันติด stun ไม่ได้อะติดติด stun ไม่ได้ถึงแม้มันจะเด้งเลือดแต่ก็ไม่คุ้มครับโอเค เดี๋ยวก็จำทีนึงถีบสองหมื่นดอทเลย เห็นไหมฮะโอ้โหมันแรงนะครับผมเมื่อกี้โรเจอร์นะครับผมเป็นสีเป็นสีเขียวไงเราเป็นสีแดงไงเออเร็วเลยนะครับผมงานไวเลยงานไวนี่อย่างนี้เตะนิกะถ้าเก็บ stack มาสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นิกะแตกเลยนะครับมันแรงจริงนะซันจิต้องเวลร้อยนะที่ผมบอกอืมโอเคนะครับผมไคโดนะฮะต้องระวังนิดนึงอ้าวไคโดมันเอ้ยอะไรวะมันมาจากไหนเนี่ย <laughs> เอออยู่ดีก็ warp มาได้ใส่เขา lag นะครับผมอันนี้มันเน็ต lag ไงไคโดเขา warp ไปทงบ้านไม่รู้กันทันหรือเปล่านะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเบอร์จำถีบหน้าหงายไปเลยเรียบร้อยครับผมโอ้กันธงทันพอดีฮะโอเคเดี๋ยวไปพบตาสุดท้าย เอาละครับมาตาสุดท้ายกันแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราเจอคนสวยเล่นแล้วช่วงนี้อัดคลิปเจอแต่คนสวยเล่นนะฮะเออมันบังเอิญหรือเปล่านะฮะโอเคเขาเล่นเลจูนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไม่เตะผู้หญิงดีกว่านะครับเราจะเตะแต่ผู้ชายได้ไหมโอ้แม่งมีผู้หญิงสองตัวมาแบบนี้ <laughs> ยืดเลยเรียบร้อยครับผมนะดึงธงเด้งเลือดด้วยนะมีเหรียญลูสีนั่นเองฮะอืมเอาแล้วครับผมหาจังหวะดีๆนะฮะครับเล่นเชิงวงนอกนิดนึงก็ถีบหน้าไปทีนึงโดนใครไม่รู้อุ้ยโดนคนสวยเล่นขออภัยนะครับผมนะขออภัยอืมแต่ปล่อยไว้ไม่ได้ว่ะปล่อยไว้ไม่ได้นี่เดียเบอร์จำไปทีหนึ่งนะครับผมโหสบายเลยอย่างนี้เด้งเลือดยาวๆเลยฮะเด้งเลือดยาวๆเลยฮะขอเก็บ stack หน่อยนะคะ ขออภัยนะคะไม่ได้ตั้งใจฮือแตกเลยนี่เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเขาน่าจะอุตะมานะครับผมอุตะบูสามแล้วมั้งอืมอุตะผมว่าอาจจะสู้ยากนิดหนึ่งนะเดี๋ยวพอจำไปทีนึงโอ้โห โดนนะครับผมนะแต่เราย่นสถานะโอ้มีเบตตี้ด้วยไอ้เตะหน้าเลยโอ้โหยิ่งแรงกว่าเดิมอีกนะฮะเบตตี้เอ้ยโรเจิดมาระวัง <coughs> โอ้ไอนิดนึงโอเคเดี๋ยวพอจำไปทีนึงยังอยู่ใน step ในการ buff นะครับผมแรงจัดเลยอุ้ยน้องน้องคนสวยเล่นมานะครับผมโอเคไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้เราไม่สู้กับผู้หญิงนะโอเคถีบไปทีนึงอืมโดนไปเจ็ดหมื่นเย็ดเคยังไม่ติดบูทครับผมแรงเกินแรงเกินระวังระวังระวัง โอเคเขาให้เขาไอ้นี่ก่อนนะโดนไปเจ็ดหมื่นเมื่อกี้โหแรงเกินนี่เตะเตะอึบอึบอึบอืมดอนเลยพิวๆหน่อยนะครับผมโอ้ยกระเด็นออกมาดีนะเราไม่มี buff นะครับ อืมโอเคเราไล่ล่าโรเจอร์ก่อนนะครับผมนะเห็นไหมเลือดกลับมาเต็มอีกแล้วคือถ้าเจอโรเจอร์นี่มัน easy ผมบอกเลยนะแต่เขาติด boost ต้องระวังนิดนึงสวัสดีครับโรเจอร์เตะไปทีนึงเตะสองจังหวะนะครับผมนี่นี่นี่ถีบเรียบร้อยครับผมตายฮะเห็นไหมครับโรเจอร์โดนดอกละหมื่นนะเมื่อกี้คุณก็เห็นอยู่นะครับผมค่อนข้างแรงเลยครับแต่เราต้องฆ่าโรเจอร์อีกตัวหนึ่งนะโอเคยึดสมินเลยสามต่อสองธงแล้ว เดี๋ยวเราจะ Diable Jump นะครับผมเนี่ยเล่นเล่นรักษาระยะฮะเวลาซันจิก่อนเข้าเล่นรักษาระยะนิดนึงฮะแล้วก็ Diable Jump ถีบไปทีนึงสองหมื่นเห็นไหมโอ้โหโคตรเดือดนะผมบอกจริงหนีไปไหนอืมเหยียบหน้าเลยเดินชมจันทร์เอออืมโอเคไปไหนจ๊ะไปโอ้โหตายแล้วนะครับผมสองหมื่นเห็นไหมโรเจอร์คือมัน easy สำหรับซันจินะถ้าคุณเล่นเป็นนะครับผมเออซันจิแต่ถามว่าแพ้อะไรมันก็จะไปโดนแบบโซโลโดนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมพูดจริงแล้วแม่งเก่งถีบดูดิสองจังหวะดูดิโหโรเจอร์ล้มแล้วนะฮะเห็นไหมครับผมบอกแล้วมันเก่งครับอืมโอ้โหโดนดอกละห้าพันเมื่อกี้เห็นอยู่อืมสวยตายเลยนะครับผมแรกแรกเขาเรียกว่าตายคู่นะฮะโอเคเหลือแค่สิบวิครับมาดูกันอืมจะไหวหรือเปล่านะครับอ่ามี skill สองแล้วก็ถีบไปทีนึงโอ้โหสองหมื่นครับโรเจอร์เด้งเลือดหรือเปล่านะอืมทำอะไรจ๊ะ Diable Jump ได้ไหมโอเคนี่ Diable Jump โอ้โหได้อยู่โอเคโอ้โหมีคนมากันให้นะมีคน knockback ให้นะครับผมเอาละครับน่าจะจบไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหแต้ม เจ็ดพันนะเห็นไหมจันจิผมบอกแล้วว่าเล่นได้นะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ